สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์โอจาก Better Fitness นะครับ วันนี้ผมก็จะมี สี่ ท่าบริหารสำหรับคนหลังค่อมนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะครับ ว่าเรามีภาวะหลังค่อมหรือเปล่า ถ้าในคนปกตินะครับ กระดูกสันหลังคนเราจะมีองศาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ แต่ถ้าเกินไปกว่านี้แสดงว่าเรามีกล้ามเนื้อตึงตัวและมีภาวะหลังค่อมนะครับ โอเคครับ เราไปดูท่าบริหารท่าที่หนึ่งกันนะครับ ท่าที่หนึ่งให้เราเอามือไว้ที่ศีรษะแบบนี้นะครับ พยายามหนีบศอกเข้า เปิดศอกออกไปด้านหลัง เชิดอก ทำแบบนี้นะครับ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต่อไปนะครับ ท่าที่สองนะครับ ให้เราเอามือไว้ที่เอว พยายามหนีบศอกมาด้านหน้า เปิดศอกไปด้านหลังเยอะๆ เชิดอก ต่อไปนะครับ จะเป็นท่าที่สามนะครับ ท่าที่สามให้เราทำแบบนี้นะครับ หนีบศอกเข้า เปิดศอกออก เชิดอก ต่อไปท่าที่สี่นะครับ ท่าที่สี่จะเป็นท่ายืดนะครับ แบบนี้ ดึง ค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นท่ายืดสำหรับคนที่มีภาวะหลังค่อมนะครับ กลับมาหลังตรงมากขึ้นทำให้สรีระของเราดูดีขึ้นนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมทำท่ายืดบริหารส่วนไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิต แต่ชีวิตต้อง better สวัสดีครับ